คำรณพารวยด้วยเกษตร
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลง
ตอนเกษตรกรรุ่นใหม่กับสังคมไทยใหม่จะไปแบบไหนกันนะ <laughs> จะบอกให้
ยามเมื่ออยู่ห่างไกลเกินฝัน ทุกคืนวันแสนเปลี่ยว เพราะเธอคนเดียวทุก วัน
เอาปรบมือเพื่อนหน่อย <laughs> สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่พวกท่านมานะครับ พี่ๆน้องๆลูกหลานมาเนี่ยมันเป็นสิ่งดีๆนั่นเลยครับที่ท่านจะเก็บกลับนำไปใช้ ในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับหรือใช้กับสังคม วันนี้อาจไม่ได้ใช้นะครับ เราอาจจะมีจิตใจที่จะอยากไปเผชิญโชคไปใช้ประสบการณ์ในสังคมวงกว้างก่อนแต่ว่าเราได้ความรู้ตรงนี้ไว้แล้วนะครับ วันหน้า มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยอยากจะกลับมาใช้วิถีอย่างนี้แต่เนื่องจากว่า มันต้องผ่านกระบวนการที่น่ากลัว นะครับแต่ว่าถ้าเราทำในวิถีทางซึ่งมันไม่ใช่ภาวะตลาดปัจจุบันนี้เจาะช่องเจาะช่อง มันจะผ่านทุนระบบทุนไปได้ ก็ฝากไว้นะครับ
ห่างเพียงกายแต่ดวงใจเราใกล้กันใกล้กันใจเอื้อมคว้าแต่ห่างตาแสนไกล หัวใจเป็นห่วงเธอ ยามเมื่อร่าง
ไปบอกเนี่ยท่านประยุทธ์โทรมาพอดี ท่านบอกว่าเดี๋ยวเย็นๆจะมีทหารจากเนี้ย ทหารช่างจะมาเอาตัวไป <laughs> แต่ จับคนแรกคือจับท่านนายกทุ่งหลวงฮะ <laughs> เพราะถือว่ามีส่วนสนับสนุนงบประมาณมาอบรมเยาวชนในทางที่ผิด <laughs> แล้วก็จับปลัดไปด้วยนะครับ วันนี้เราจะได้ไปกินข้าวในคุกกัน ข้าวในคุกเป็นข้าวที่ดีนะครับเมื่อก่อนนี้ คนข้างนอกคุกไม่ได้กินละ เป็นข้าวกล้องข้าวแดงที่มีประโยชน์ไม่รู้ใครทำซะเสียเลยนะครับทำให้คนคุกมีพลังบางทีเขาก็เลยทำให้คุกแตก ฝาก น้องๆหนูๆไว้อีกอย่างนึงครับนอกจากเราจะได้สิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วนะครับ สังคมภายนอก นับเนื่องจากนี้ไปนะ ค่อนข้างจะน่ากลัวโลกมันพลิกผันด้วยเทคโนโลยี ทำให้เราจะอยู่กันแบบ ยากลำบาก แล้วก็จิตใจของเราเนี่ยมันจะเสื่อมลงเสื่อมลง ไปตามเทคโนโลยีนั้นแทนที่เราจะนำเทคโนโลยีดีๆนะครับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในเชิงสร้างสรรค์แต่เทคโนโลยีนี้กลับ นำมาใช้ในทางที่ผิด แล้วก็ศีลธรรม ความเสื่อมจะเข้าครอบงำจิตใจคนพวกเราก็จะกลับไปสู่ภาวะความเป็นสัตว์ เราจะเห็นการฆ่ากันในปัจจุบันเนี่ยเป็นเรื่องปกติ ดูการฆ่ากันในต่างชาตินะครับ ดูการฆ่ากันในบ้านเราแต่ละวันที่เห็นเนี่ย ต่อไปจะเป็นเรื่องชาชิน เห็นการตายเป็นเรื่องชาชินเพราะฉะนั้นจิตใจเราเสื่อมลงเสื่อมลง สวนทางกับเทคโนโลยีที่สูงขึ้นที่สุดเราก็อยู่ไม่ได้แต่ว่า ถ้าทุกคนยัง มีจิตใจที่ดีนะครับก็จะช่วยสิ่งนี้ได้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ที่น้องๆได้เข้ามา ร่วม ประชุม
ยังติดตราตรึงซึ้งใจอยู่เสมอยังเฝ้าละเมอเพ้อครวญห่วงอาวรณ์ยังมั่นต่อใจให้เธอไม่คลายคลอนยังรักแน่นอนไม่เปลี่ยนใจ
ประชุมอะไรนะ
ยามเมื่ออยู่ห่างไกล
ประชุมอะไรกันเนี่ย พูดดิ
โครงการอบรมเยาวชนเกษตรอินทรีย์ครับอายุ 18 ถึง 35 ปีครับ
<laughs> อันนี้ก็เรียกเป็นวัยฉกรรจ์ไง คนเรามีกี่วัย
มีวัยกินวัยนอน
<laughs> มีสามวัยคนเรามีสามวัย คือตอนเป็นเด็กก็วัยเยาว์ พอโตเป็นหนุ่มเป็นสาวพวกเราเนี่ยก็เรียกวัยฉกรรจ์ ฉกรรจ์ มีจริงๆนะ ใครไปสระแก้วจะเห็นอำเภอเขาฉกรรจ์ <laughs> แล้วก็พอเข้าสู่ภาวะสังคมปัจจุบันเนี่ย คือเราประเทศไทยกำลังเผชิญภาวะคนชรา คือปู่ย่าตายายเราเนี่ยจะมากกว่าคนรุ่นเราคือคนเหล่านี้ก็เป็นบุพการีของเราที่ทำคุณประโยชน์แผ่นดินมา จะมีเยอะวันนี้ สังคมกำลังเผชิญภาวะคนชรา นะครับคนชราจะล้นประเทศญี่ปุ่นเป็นมาแล้วเรามาถึงเราแล้ว เขาเรียกว่า วัยชรา มีอะไรบ้างบอกไปแล้วสามวัย มีวัยแล้ว
มีวัยเยาว์วัยฉกรรจ์แล้วก็วัยชราครับ
<laughs> เนี่ยไปสอบตก เพราะว่าเชื่อง่าย ตก ยอมตกไหม
ไม่ยอม
จบคณะอะไรนะฮะ หรือกำลังศึกษาคณะอะไร
คณะเกษตรกำแพงแสน
โอ้กำแพงแสน จงบอกสิ่งที่ดีที่สุดของคณะเกษตรกำแพงแสนมาสักหนึ่งอย่างแน่
ที่ดีที่สุด
ของคณะเกษตรกำแพงแสนเนี่ย
ข้าวไรเบอรี่ครับ
<laughs> โอเคแต่ว่า วิทยาเขตเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนี่ก็ยังมีสิ่งดีอีกสิ่งหนึ่งด้านเนื้อนะวัวกำแพงแสนเนี่ยเนาะสุดยอด ราชบุรีเมืองนี้อยู่ที่ภาคกลางทั้งโตทั้งใหญ่ทั้งกว้างอยู่ภาคกลางแสนสุขี เกษตรกรรมนำธงปักลงเมืองนี้อุตสาหกรรมเขาก็มากมีเมืองโอ่งจึงดีด้วยลายมังกร ทลอท้ายแล้ว ถึงสังคมเกษตรจะเปลี่ยนไปแต่หัวใจไม่เปลี่ยนแปลงเด้อ <laughs> สิบอกให้ไปอยู่ที่นั่นสาวกำแพงแสนสวยไหม
สวยครับ
<laughs> สวยแล้วเข้าอะไรบุรีไหม
ข้าวสวยกว่าครับ
<laughs>
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
คำรณหว่างหวังศรีพารวยด้วยเกษตร จึงเติมใจเติมไฟเติมเฮดให้กับคนรุ่นใหม่ ให้มองเกษตรว่าสวยไง I will tell you.
เคยนั่งอยู่ริม